สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับปื้มสเต็กเกม Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้จะพาไปดูนัดของมากินะครับมากิแบบสายบล็อกสายตบนั่นเองนะครับ จะพาไปดูช็อตสวยๆเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับใครจะจัมป์บอลได้ไปก่อนนะฮะซึ่งว่าค่าน่าจะเป็นซากุระงินะฮะเพราะว่าพลังเหนือกว่านะฮะ แน่นอนนะครับอ่าซากุระงิได้มาที่เซนโดครับเมียงิเริ่มมาครับส่งไปแล้วแล้วเซนโดโดนตบไปหนึ่งทีครับลูกนี้โอ้โห มาที่มากิชุดเร็วเลยครับก็ไม่เหลือฮะ เป็นการเล่นไวครับแบบยืนพื้นที่โล่งก็ชูดเลยนะครับ มิยางิเรียวตะครับลูกนี้วิ่งไปติดมากิครับแล้วเซนโด fadeaway ลูกนี้ไม่โดนนะคิโยตะตบไม่โดนนะครับแต่ว่าไม่ได้คะแนนนะฮะยังได้อยู่ครับมาที่คิโยตะขึ้น dunk เร็วครับไม่เหลือครับสวยงามมากครับเป็นการเล่นที่ combo กันได้สวยมากครับเมื่อกี้ อืม มิยางิเรียวตะครับเข้าไปแล้วโอ้โหถอยก็โดนมากิตบไปดิ มาที่คิโยตะอีกครั้งครับจะเข้าไป dunk ไหมแล้วขึ้น dunk แบบง่ายๆเลยครับแต่ turnover ครับลูกนี้เอายังไงฮะเก็บได้นะครับมิยางิมาที่มิยางิครับ โอ้โหแล้วโดนมากิตบไปอีกแล้วครับ มาที่มิยางิอีกครั้งครับแล้วมิยางิชูตกลางเร็วเลยครับลูกนี้โล่งก็ไม่เหลือครับโอ้โห อ่าโอเคครับมาที่ลูคาว่าครับแล้วลูคาว่าโอ้โห perfect copy ครับลูกนี้ไม่ลงครับแต่ว่า dunk ได้อยู่ <laughs> เมื่อกี้ perfect copy ของเซนโดไปนะครับคือท่าเซนโดเนาะเมื่อกี้ โอ้โหโดนโฉบบอลไปเลยครับลูกนี้ เผลอแป๊บเดียวไม่ได้ครับแล้วคิโยตะขึ้น dunk เลยสวนกลับอย่างรวดเร็วครับห่างมาหกคะแนนแล้วนะครับตอนนี้เวลาอยู่สามนาทีนะครับ อุ้ยหกคะแนนแล้วนะ แล้วมิยางิเข้าไปก็โดนคิโยตะตบครับลูกนี้มากี่ครั้งหนึ่งครับแล้วเพื่อนว่างครับลูกเขาว่าชุดเลยครับลูกนี้ลงครับโอ้โหแปดคะแนนแล้วครับสองนาทีห้าสิบแปดวินำไปแปดคะแนนแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้สุดยอดจริงๆครับ ก็เดอะแบกนะครับตานี้ก็พามาให้ดูช็อตแบบว่าสวยๆของมากิแล้วกันเนาะตบแบบอืมใครที่ชอบเล่นมากิแบบตบบ่อยๆนะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ แบบสูงสุดมากิแบบในตานึงเนี่ย ตบได้กี่ครั้งนะครับผมก็อยากจะรู้นะว่าคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้เนาะ แล้วก็โอ้โหโดนคิโยตะตบอีกครับ มาที่มากิครับมากิเพื่อนว่างแล้วลูกว่าชูมือแต่ยังไงไม่ส่งครับให้คิโยตะเล่นครับโอ้โหชูดเองครับแล้วลูกนี้ลงไหมลงครับโอ้โหไปสิบสองคะแนนแล้วนะ โอ้โห หงุดหงิดเลยครับมิยางิ โอเคครับเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า โคชิโนะนะครับมีร่างสองแล้วและรู้ skill กันหรือยังครับถ้ายังไม่รู้นะฮะยังไม่ได้ดูคลิปไหนครับดูช่องนี้เลยนะครับอ่ากดไปที่ช่องผมนะแล้วก็จะมีโคชิโนะร่างสองพาดู skill ร่างสองนะครับเข้าไปดูนะเพิ่งลงไปเมื่อเช้านี้เองนะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะไม่งั้นจะตกข่าวได้ว่ามัน skill มันประมาณไหนนะครับใบให้แล้วกันนะครับว่ายืนนิ่งๆก็ได้บอลแล้วอ่าไปดูเลยต้องรีบไปดู กลับมาสู่เกมกันดีกว่าครับ แล้วคิโยตะลูกนี้เข้าไปดื้อๆครับ ก็โดนตบไปง่ายๆฮะ เพราะว่านำเยอะแล้วเขาอาจจะเล่นเปลี่ยนแบบเล่นชิวๆอะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> เซนโดครับลูกนี้ยังไงครับ มาที่มิครับ โอ้ยหลอกไปขวาครับ แล้วลูกนี้ชูดก็โดนตบไปอีกครับโอ้ สุดยอด สุดยอดเลยครับมีเอ่อมากินะครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เพราะว่านอกเหนือจากนี้มากิก็ไม่ได้บล็อกแล้วอ่ะอ่ะผมก็หยิบมาให้ดูแค่นี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับที่รับชมมันจบสวัสดีนะครับ